นี่ไปไป ดินเหนียวนี่ไม่จมเลยนะทุกคน ไถลึกนะครับ นี่1,300 CMT สวัสดีครับน้องๆแม่พี่โอมหายไปหลายวันเลยนะครับ วันนี้นะครับเราเอานิวจอนต้ามาตะลุยงานแปลงที่มีน้ำนะครับมาดูกันว่ารถพี่จะจมหรือเปล่านะครับ มา ขับโดยน้องชายพี่เองนะครับ เบนเทน และเราไม่ได้มาคันเดียวนะครับเรามาครับ M95 ของพี่สุธีแปลงนี้จำนวน18ไร่ไถกันยาวๆครับน้องๆ จับงานครับ จับงานใหม่ ของใครจะจมก่อนกัน แปลงนี้เป็นดินเหนียวนะครับค่อนข้างจะไถ ยากแล้วก็หนักรถแล้วก็แถมไปด้วยมีน้ำในร่องนะทุกคน นี่ไปไป นิวจอนต้าของพี่โอมก็มาด้วยผัน4ตราเพชรแต่ว่าถอดออกนะครับเหลือเป็นผัน3เนาะ ส่วน M95 ของพี่ทีนะครับก็มาด้วยผาน3 CMT ใบผานหมาบินเพกาซัส ขับโดยไอ้น้องตูนสายดัน น้องตูนสายหลอนใช่ไหมวะ น้องตูน M95 สายหลอน <laughs> มีฉายาทุกคน ส่วนน้องแทนวันนี้หายจ้อยไปเลยนะครับ เมื่อเช้ามาที่บ้านแล้วครับป๋า LC7 ตัวแรงออกไปกวาดดินสุดท้ายหน้างานเปียกครับขับรถกลับเข้ามานั่งอยู่หน้าบ้านพอพี่เดินออกไปว่าจะชวนมันที่แปลงของพี่สุธีตรงเนี้ย มันหายไปแล้วทุกคน ไถด้วยเกียร์เต่าสี่นะครับ ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับ ดินเหนียวนี่ไม่จมเลยนะทุกคน ไถลึกนะครับ อ่ะน้องตูนดัน ดัน กวาดลงมาน้องกวาดลงมาไม้ทั้งแปลง น้องตูนนี่ก็เป็นเด็กที่อัจฉริยะทุกคน จะเป็นรถไถแมคโคร6 ล้อนะครับรถตักน้องตูนขับได้หมดเลยทุกคน ถึงบอกว่าเป็นอีกคนที่หาตัวจับยากแต่ว่าทุกคนไม่ค่อยเห็นในคลิปนะเพราะว่าน้องมันก็ทำงานกับทีมอื่นอยู่ก็มาช่วยเป็นพี่กับพี่สุธีเป็นครั้งคราวนะครับ แต่เราก็อ้าแขนต้อนรับน้องมันเสมอแหละมาเมื่อไหร่ก็ได้ขับเมื่อนั้นครับ เหลืออีกประมาณ3 ไร่ครับทุกคน กับงานแปลง18 ไร่ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปเปลี่ยนเป็นผานพรวนนะครับ เราจะไถให้จบงานในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้หรือว่าคืนนี้ก็ยังไม่แน่เลยนะ เมื่อคืนก็ไถกันเกือบเที่ยงคืนนะครับM95 พี่สุธีที่ 8,500 กว่าชั่วโมงแต่รถยังอยู่ในสภาพที่ดีมาก พี่สุธีรักษารถดีครับ นี่1,300 CMT ลงลึกมากครับทุกคน มานิวจอนต้าอย่างหน้าไม่มีดอก รถ14 ปี เกือบ 20,000 ชั่วโมง ยังทำงานได้ทุกงานนะครับเต็มประสิทธิภาพนะครับเท่าแต่ปั๊มดีเซลตอนนี้ครับที่เริ่มจะสตาร์ทยากกับไม่มีแรงฉุดต้นนะครับ โอ้ยหัวตอ ตูนจะติดหรือเปล่าจะจมหรือเปล่าตูน ลุยครับลุย เกียร์เริ่มคลางนะครับของพี่ดีแต่ว่าไม่มีปัญหายังไม่มีเกียร์หลุดเนาะมันก็คลางจากการสึกหรอจากการใช้งาน มันปกติอยู่แล้วครับ ยุบตามล้อไปเลยครับดินอะ ไปนิวจอนต้า วันนี้นิวจอนต้ายังไม่ติดนะครับ ยังไม่มีลมของพี่สุธีจมไปแล้วหนึ่งครั้ง มันก็อยู่ที่คนหลังพวงมาลัยครับทุกคน หลอฟรี น้ำแบบนี้ทั้งแปลงเลยอ่ะโอ้ก็ดูดอะแปลงนี้แต่เจ้าของก็รีบครับ งานนี้นะครับเหลือนิดเดียวแล้วครับเกือบจะเสร็จแล้วครับทุกคน แหมแปลงนี้ดินไม่จมครับถึงจะมีน้ำก็ไม่จมครับ ดินเหนียวนี้สุดยอด รถไม่จมแต่ก็ไถยาก เอาตูน เป็นไง ลื่น มาตูนมา ไปนิวจอนต้าไปไปไป เติมคันเร่งหน่อยน้องพี่ นี่ครับแปลงนี้ครับโคตรโหดครับทุกคน เอาละครับผมก็พามาดูนะครับการทำงานแบบมันๆนะของนิวจอนต้ากับ M95 ของพี่สุธีนะครับซึ่งแปลงนี้18ไร่นะครับและเดี๋ยวเราชมต่อกันในคลิปหน้านะครับว่าเวลาเรามาตีผัน7ผันพรวนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะมีอุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตามต่อกันในคลิปหน้าเลยนะครับทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ